นี่แหละที่ฉีดก้นลูกชาย อือหือขจัดคราบอึและกลิ่นได้จริง กิจกรรมแม่ลูกนอกจากคาเฟ่ก็บุกป่าฝ่าดงนี่แหละที่อยู่ใน favorite list ของเรา ไปไหนลูกชายก็เช็คอินทุกที่เรื่องความสะอาดก็เลยห้ามละเลย โดยเฉพาะ this peachy bomb Parents อย่างเราที่รักและพร้อมดูแลเขาทุกเรื่องเลยมี Fellower Gentle Cleansing Spray และ Fellower Natural Soothing Cream เป็นตัวช่วยเรื่องความสะอาดและบำรุงอุ้งของลูกรัก Fellower Gentle Cleansing Spray ช่วยทำความสะอาดก้นลูกชายหลังอึได้ดีมาก สูตร organic มีดอก Edelweiss จากสวิตเซอร์แลนด์ได้รับการรับรองจาก ECOCERT มีกลิ่น Sandal Wood ช่วยให้ผ่อนคลายด้วยนะ สเปรย์ช่วยต้านเชื้อโรคลดการแดงคันเสริมเกราะป้องกันผิว อือหือ ก็ว่ากลิ่นตุตุหลังเช็ดทำความสะอาดอุ้งเท้าอันหยาบกร้านก็ต้องนี่เลย Fellower Natural Soothing Cream ครีมทาอุ้งเท้าหมาสูตรซึมไวไม่เหนียวเหนอะมีสารสกัดพฤกษศาสตร์นำเข้าจากสเปนช่วยให้อุ้งเท้านุ่มลดการระคายเคืองยีสต์และเชื้อรา แถมกลิ่นหอมจาก Tea Tree Oil และ Orange Oil ด้วย Parents บ้านไหนชอบผลิตภัณฑ์ organic และไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะต้อง Fellower เลย วันนี้ไปแล้วนะ